มาดามพอกระเทินบอกสวัสดี ศักดิ์สิน กดให้แล้วนะคะ thank you เมลีขอบใจมากๆพี่วันละช่องสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ถามข่าวถามข่าว อืมอร่อย บายดีอืม ต้องอย่างนี้สิ ใช่ไหม พี่ต้นไม้สวัสดีครับพี่ต้นไม้มา กินข้าวกับหนูพี่ต้นไม้ ต้ม เอา ใครเขียนอะไรมานะ ไม่เห็น อุ๊ย อืม อร่อยพี่นะพี่ต้นไม้ จุ๊บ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  พี่วันละช่องสวัสดีค่ะจากพี่ต้นไม้ เกือบเก้า ขอบคุณนะคะพี่ต้นไม้ขอบคุณมากมาก มาเด้อค่ะเด้อทั้งยี่สิบหกล้านดวงใจมากิน ต้มแซ่บ ต้มใส่เนาะค่ะเนาะแล้วก็ ตับ จริงๆอะอยากกินแบบนี้ก็ ใส่ตันไหมพี่ต้นไม้ ขอบคุณทั้งสามสิบเก้าล้านดวงใจนะคะ พี่ต้นไม้ อืม หนูขึ้นของพี่ยู ดนตรีมีเสียงอยู่เลยพี่ต้นไม้ คิ้วสวยจัง จริงอ่ะอืม thank you อืมนั่งมองนั่งมองเขากินข้าวแล้วนั่งมองอะไรอ่ะหืถามจริงๆพูดใหม่ค่ะ พี่ต้นไม้ คือทุกวันทุกครั้งที่เราขึ้นกันใช่ไหม เวลาเราขึ้นร้องเพลงอ่ะ เราจะขึ้นของ StreamYard ถูกป่ะ ม่องหำมาสักเอา <laughs> พี่วันละช่องอยู่ไหนล่ะ มันอยู่แถวไหนอะพี่วันละช่องบอกหน่อย ข้างหลังหนูเหรอหรือว่าไงหนูมองไม่เห็นพี่วันละช่อง ฟังอยู่ฟังอยู่ เนี่ย แล้วตอนเมื่อคืนเนี้ยลองขึ้น ลองขึ้นแบบ เหมือนอย่างเราขึ้นไลฟ์สดอย่างเงี้ยพี่ต้นไม้ เหมือนเราขึ้นไลฟ์สดอย่างเงี้ย มันมีเสียงนะพี่ต้นไม้ แต่